แน่กำลังลุ้นให้หนังยางดีดใส่หน้าอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ที่อันตรายกว่าคือกล่องโฟมที่ถืออยู่ต่างหาก เพราะมันย่อยสลายไม่ได้ และสุดท้ายจะกลายเป็นขยะในทะเลหากเราทิ้งผิดที่ โฟมเหล่านี้เมื่อถูกแสงแดดจะเปราะและแตกเป็นชิ้นเล็กๆ กลายเป็นไมโครพลาสติกขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร ที่ยังคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ย่อยสลาย แล้วถุงพลาสติกที่เห็นตกอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่เก็บ เพราะแบบนี้ไงจึงทำให้ถุงพลาสติกเป็นขยะทะเลอันดับหนึ่งของไทยมาหลายปี แถมใช้เวลาย่อยสลายนานมากกว่า ห้าร้อย ปี สุดท้ายกว่าจะย่อยสลายสัตว์ทะเลก็เผลอกินเข้าไปแล้วทำให้อุดตันทางเดินอาหารและเสียชีวิตในที่สุด หรือถูกสะสมในอาหารทะเลเมื่อเราทานเข้าไปก็อาจได้รับผลกระทบจากสารพิษโดยที่เราไม่รู้ตัว ประเทศไทยทิ้งขยะพลาสติกปีละเกือบ สองจุดแปด ล้านตัน แต่สามารถรีไซเคิลได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ทิ้งลงทะเลบ้าง ตกค้างบ้าง กระจายกันอยู่ทั่วไป แก้วพลาสติกที่ใช้แป๊บเดียว แต่ทะเลต้องทนกับมันเป็นร้อยปี สุดท้ายแตกย่อยกลายเป็นไมโครพลาสติกวนไปเรื่อย และนั่นหลอดพลาสติกของชิ้นเล็กๆที่หลายคนมองข้าม แต่รู้ไหมว่าสัตว์ทะเลหลายชนิดต้องเจ็บต้องตายเพราะหลอดเล็กๆพวกนี้ สถิติจากไทยพบว่าแค่ใน สิบ ปี มีสัตว์ทะเลหายากอย่างเต่า โลมา พยูน เกยตื้นกว่า ห้าพันห้าร้อย ตัว ส่วนหนึ่งตายเพราะขยะทะเลพวกนี้ นอกจากนั้นมีงานวิจัยในไทยพบว่าปลาและสัตว์ทะเลหลายชนิดมีไมโครพลาสติกสะสมอยู่ในตัว ที่แย่กว่านั้นคือไมโครพลาสติกยังดูดซับสารพิษจากทะเลดีอีกต่างหาก ว่าแต่วันนี้กินข้าวกับอะไรนะ โอ้โห ข้าวกะเพราปลาหมึกนี่เอง เคยคิดไหมไมโครพลาสติกขยะพวกนี้อาจย้อนกลับมาหาเราในจานข้าวนี่แหละ ไม่ใช่แค่อาหารทะเลนะ แม้แต่ผักผลไม้ก็ปนเปื้อนพลาสติกจากดินและน้ำได้เหมือนกัน มื้อหนึ่งของเราที่ใช้เวลาทานเพียงไม่กี่นาที แต่พลาสติกเหล่านี้อาจอยู่ในทะเลไปอีกหลายร้อยปี หรือวนกลับมาอยู่ในจานข้าวของเราในรูปแบบไมโครพลาสติกที่มองไม่เห็น แต่สะสมอยู่ในร่างกายเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลดพลาสติกทิ้งให้ถูกที่ เริ่มง่ายๆที่มือเรา เพื่อโลก เพื่อทะเล เพื่ออนาคต